สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับในการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูเกม ผมเริ่มต้นด้วยการเดินหลังนะครับเจอคู่แข่ง เริ่มต้นด้วยการเดินหลังนะครับคู่แข่งมาแล้วนะครับ โอเคครับ คู่แข่งน่าจะเป็นมาตรฐานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองเดิน5แต้มดูเนาะ เราไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> ผมเล่น5แต้มไม่ค่อยดีนะครับ ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาละครับทีนี้ <coughs> เล่น5แต้มแล้วชอบแพ้ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอะไรดี ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวยากเลยนะ ลองขึ้น1มา5ดู ผมเคยขึ้น2ไป6แล้วมันแพ้นะครับ ลองขึ้น1มา5ดูก่อน ขึ้นไปอีกนิดนึง มาแล้ว ขึ้นไป กำลังพินิจพิจารณากันอยู่ นะครับออกเป็นคล้ายๆจิ้งจกนะครับ <laughs> ออกเป็นสไตล์จิ้งจก โอเคครับ แทรกเข้าไป5แต้มนะครับ เจอกับมาตรฐาน เตรียมยิง2ไว้เลย <coughs> อ้าวเขาให้กิน2อ๋อเขาจะแทรกกินคืนนะครับ เขาจะแทรกกินคืนเขามีโครงการอยู่ งั้นเราก็เข้ากินเหมือนกันนะครับ เรากินมา20ดีกว่ากินมา20นะครับ เอาละไม่เข้านะครับ ต่อไว้ก่อนต่อฮอต ต่อฮอตไว้ เอาละทีนี้เข้ากิน2เรา เอางี้ดีกว่าเนาะง่ายๆนะครับ ดัก2ทางเลย เรียบร้อยนะครับ คู่แข่งเล่นดีมากครับทีนี้ผมเดินก่อนบ้าง เดินก่อนผมว่าจะใช้ซีอุยนะวันนี้ เราจะใช้ซีอุยนะครับ ซีอุยซีอุย เอ้าเป็นโจรนะครับ เป็นโจรเป็นโจรซะงั้นเป็นโจร เตรียมเลย กองโจรรับซีอุย พบซีอุยนะครับกองโจรทีนี้ ขึ้นมา ไป19นะครับกองโจรพบซีอุย ขึ้นไปก่อน ออกเป็น3ตัวเรียงครับแปรรูปเป็น3เรียง จากซีอุยนะ <laughs> ซีอุยปกติเขาจะเอาไว้เล่นพุ่งหัวนะครับพุ่งหัวซีอุย นะครับ มาครับผม เอาแล้วครับ เป็นสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง เตรียมยิง2 18 15กองโจรไปไม่เป็นเลยครับงานนี้ อ้าวมีต่อออกก่อนเพราะว่าเขากลัวว่าเราจะยิง2ได้ ก็เลยขึงพืชไว้อีก อุดไว้นะครับอุดไว้ก่อน เอาละต่อยังไงทีนี้ เอาไปอย่างนี้ก็ได้18 15อย่างนี้แหละ แล้วแต่จะกินทางไหนนะ จะกินทาง19หรือจะกินทาง18หากินมาทาง19อย่างน้อยๆก็ได้กินคืนนะครับอย่างน้อยๆก็ได้กินคืนมา เราก็ไปเข้าฮอตซะนะครับ เอาละเข้ามาเราก็ เข้าแบบดื้อๆนี่แหละเพราะว่าเขาไม่มีตัวเดินรอ <laughs> รู้ว่าเขาจะฆ่าอยู่แต่เขาไม่มีจังหวะฆ่าเพราะว่าเขาไม่มีตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวฟรีเพื่อเดินรอนะครับ จับตาม หลังมาเลยนะครับ ทีนี้ตวัดมาทางนี้ ตวัดอีกทางนะครับ ให้กิน2เรียบร้อยนะครับ มาครับ กระดานที่3กระดานที่4นะครับ ยังไม่เดิน <laughs> น่าจะกำลังเซตตัวอยู่ ยังไม่เดินหรือไม่รู้ว่าตัวเองเชื่อมติดโอเคเดินแล้วครับ มาแล้ว ทีนี้เขาจะมาสูงขวาหรือเปล่า สูงขวาสูงขวา เอามาครับ ขึ้นมา แบบนี้เราขึ้น5แต้มไม่ได้นะครับ ลักษณะนี้คือเขา เสี่ยงเสี่ยงยังไงไม่รู้ <laughs> เสี่ยงเสี่ยงยังไงไม่รู้ เป็นโจรสองหน้านะครับเป็นโจรสองหน้าไป เราก็ออกกรรไกรอ้วน แบบนี้เขาเรียกกรรไกรอ้วน <laughs> ต่อเข้าไปนะครับทีนี้ กรรไกรอ้วนกรรไกรอ้วนตัวนี้ก็ขึ้น7ไป10ไปก่อนเนาะ7ไป10ไป ขึ้นมาเขาไม่เข้า18นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าจะโดน ออกไป เป็นของโจรสองหน้านะครับ มาแล้ว เอาละครับไม่เดินซะแล้ว หรือว่าคิดอยู่นะครับ กิน3 2แลก3ก็เป็น3เหมือนเดิมแหละ พอเราได้กินคืนนะครับ4ต่อ4เท่ากัน แต่เรามีโอกาสได้กินฟรีก่อนได้กินฟรีก่อน1ตัว ทีนี้เราก็เข้าเลยเนาะ เพราะว่าเขาหนีไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ไปนี่เลยชนะเลยนะครับนี่ ตัวหมายเลข13ไม่มีผลแล้วนะครับตอนนี้ ไปครับ มาทางนี้นะครับ ผมก็เลือกเดินซีอุยเหมือนเดิมนะครับ ซีอุย โอ้มาสูงเลย ปล่อยให้มาครับ <laughs> ปล่อยให้มาเพราะว่าเราเดินคนละสไตล์กันแล้วทีนี้ เราเดินซีอุยแล้วบุกอย่างเดียว มาเป็น5แต้มนะครับ ต่อขึ้นไป เป็นสามเรียงนะครับทีนี้ ซีอุยต้องแปรสภาพเป็นสามเรียง มาครับ ไปนี่ก่อน เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่นะ แต้มนี้อย่าเอานะครับ อย่าเอาอย่าง ออกเดินยากๆนิดนึง <laughs> ออกแนวเดินอึดอัดนิดนึง เกมนี้น่าจะแพ้นะครับ ดูแล้วน่าจะแพ้ เนี่ยลำบากแล้วครับตอนนี้ เกมนี้น่าจะลำบาก มาแล้ว เขากินคนละตัว กินไปนู่น เขากินมานี่ เรากินกลับ เสมอได้ก็ถือว่าดีนะครับ เสมอได้ถือว่าดี เขาขึ้นมาเราจะไปแทรกยังไงเนาะ แทรกอย่างนี้ดีกว่า ขึ้นไปครับ ไป ขึ้นไปครับ ขึ้นมา แม่ไม่ยอมตกหลุมพรางเลยนะ แม่นจริงนะครับ คนนี้เดินแม่นจริง แหมถ้ามา27นี่แกแพ้เลยนะ <laughs> ถ้ามา27นี่แกแพ้เลย ขึ้นไปครับ แกยังเข้าฮอตไม่ได้ คราวนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะ เขายังเข้าไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ขึ้นไปครับผม ชะลอไว้ก่อน โอเคครับ ต่อเอ้าต่อ2เหรอ แต่เสียเปรียบผมนะ ผมมีโอกาสเข้าฮอต2ตัว เอาแล้วจะฆ่าผม มานี่ครับ ผมมีโอกาสฆ่าฮอตได้มากกว่านะครับ อันนี้มาฝั่งนี้ ขึงพืชนะครับทีนี้ หนีไม่ออกนะทีนี้ อ๋อตัดสินใจเลย อ่ะโอเคครับชนะไปโอเคครับสำหรับชุดนี้